สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ รายการพูดจาประสาช่างโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ออกอากาศทางสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า MHz ค่ะ วันนี้ก็จะมาพบกับคณาจารย์นะคะ จากภาควิชาวิศวกรรมนิวเคลียร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์จเด็จ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สมบูรณ์ สวัสดีค่ะอาจารย์สัญชัย
สวัสดีครับ
ค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะเราก็จะมีข่าวคราวเรื่องการปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีนะคะซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดในฝุ่นเหล็กนะคะ เนื่องจากภาควิชาเราก็เป็นภาควิชาเกี่ยวกับทางด้านที่มีการใช้สารกัมมันตรังสีอยู่นะคะ แล้วก็เราก็มีความกังวลใจว่าเอ๊ะการปนเปื้อนของสารกัมมันตรังสีเนี่ยในฝุ่นเหล็กเนี่ยค่ะนะคะมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนยังไงเนื่องจากอาจารย์จเด็จนะคะเป็นผู้ที่ได้ทำงานนะคะเกี่ยวกับการที่นำเทคโนโลยีนิวเคลียร์นะคะไปใช้ทางด้านอุตสาหกรรมค่ะขอให้อาจารย์จเด็จเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าการปนเปื้อนตรงนี้ค่ะนะคะมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนค่ะเชิญค่ะ
ครับผมครับก็จากข่าวที่ออกมาใช่ไหมครับเรื่องของการที่ โรงงานหลอมเหล็กเนี่ยเขา บังเอิญเนาะก็ไม่รู้ว่าต้นทางมาจากไหนนะครับมีการ หลอมเหล็กแล้วมันมีการหลอมรวมเอาซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเข้าไปด้วยแล้ว พบว่ามันมีการสะสมอยู่ที่ฝุ่นเหล็กเขาเรียกฝุ่นเหล็กกันนะครับก็จริงแล้วมันก็เป็นฝุ่นที่เกิดจากกระบวนการหลอมเหล็กนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ฟังข่าวมาก็มีความกังวลใจกันเนาะประชาชนรอบๆก็กลัวว่าจะมีการฟุ้งกระจายนะครับไปบริเวณที่ต่างๆแล้วก็ยิ่งมีข่าวบางข่าวที่ออกมาในสื่อสังคมออนไลน์ใช่ไหมครับว่าไปได้ไกลกันเป็นพันกิโลแบบนั้นแบบนี้ทำให้ประชาชนโดยรอบก็เกิดความกังวลใจนะครับก็เออจริงๆจริงแล้วเนี่ยเคสแบบนี้ที่ต่างประเทศก็เกิดขึ้นนะครับมันก็มีการที่ บังเอิญนะครับมันมี ก็เรียกว่าตัวตัวซอสต้นกำเนิดซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยมันมันมันหลุดจากการควบคุมไปจากทางกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ไปอยู่ในเครื่องจักรใช้งานแล้วเครื่องจักรเก่าแล้วก็มีการขายออกเข้าตลาดโรงงานรีไซเคิลก็รับซื้อไปหลอมแบบนี้ก็จะทำให้เกิด เรียกหลอมไปโดยที่ไม่รู้นะครับก็เกิดสร้างความเสียหายตรงนี้มาแล้ว
ก็คือโรงงานที่รับซื้อไปก็ไม่ทราบว่ามี
ไม่ทราบเลย
สารอยู่ข้างในใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับไม่มีโอกาสทราบเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอยู่ในกำบังรังสีของมันด้วยต่อให้มีเครื่องตรวจจับรังสีเนี่ยถ้าไวไม่พอเนี่ย
ค่ะ
มันก็ detect ไม่เจอนะครับเพราะว่าเหล็กบางทีมันไปกันเป็นแบบเป็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์เป็นตันๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็ ชิวตัวมันเองกำบังตัวมันเองทำให้วัดไม่เจอก็มีนะครับพอไปถึงโรงหลอมก็ก็หลอมเลย
ค่ะ
จะจะรู้อีกทีนึงก็ พบว่ามันมีการปนเปื้อนตัวซีเซียมที่ที่ฝุ่นเพราะว่าบางทีเนี่ยเขามีการส่งฝุ่นออกไปข้างนอกนะครับนอกโรงงานไปบำบัดไปอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับหรือว่าเข้าไปที่โรงงานรีไซเคิลบางทีมันอาจจะผ่านกระบวนการตรวจจับรังสีแล้วทำให้พบว่ามีการปนเปื้อนตัว ต้นกำเนิดรังสีเนี่ยนะครับในในฝุ่นเหล็กตรงนี้นะครับแล้วเขาวิเคราะห์แล้วเป็นซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดอะไรแบบนั้นคราวนี้ มาดูว่า ถ้าเกิดว่ามันมีการฟุ้งกระจายนะครับแต่โดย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 ขั้นตอนการหลอมเหล็กในโรงงานเหล็กเนี่ยมันมีมาตรฐานการจับฝุ่นอะไรของเขาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจะมีการระเหยมีอะไรของสารต่างๆเนี่ยนะครับบางทีหลอมเหล็กมันก็อาจจะมีพวกพลาสติกอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีการเผาไหม้อย่างเงี้ยมันมีระบบ
ค่ะ
เรื่องของการระบบป้องกันการ ปนเปื้อนในอากาศอยู่แล้วนะครับนะครับก็มีกระบวนการของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโอเคถ้ามันมีความกังวลใจว่าหลังจากที่มันมีการถูกหลอมไปแล้วเนี่ยแล้วมันมีการ ฟุ้งกระจายออกไป ภายนอกโรงงานออกไปมีผลกระทบกับ
ค่ะ
พื้นที่โดยรอบของโรงงานแบบนี้นะครับ จริงๆแล้ว ประเทศเราก็มีข้อกฎหมายกำหนดเอาไว้ในเรื่องของของการปนเปื้อนของสารกัมมันตรังสีในในเรียกว่าในวัสดุต่างๆนะครับใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ธรรมชาตินะครับก็จะมีการกำหนดเกณฑ์นะครับเรียกว่าเกณฑ์ปลอดภัยนะครับหรือว่ามีการกำหนดเรียกว่าเกณฑ์ปล่อยทิ้งด้วยนะครับในกรณีที่มันเป็นเป็นเวสนะครับมีการปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีในในในกากอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยนะครับคือมันไม่ใช่ว่าศูนย์แล้วไม่ใช่ว่าต้องศูนย์นะฮะไม่ต้องตรงศูนย์นะคือมันจะมีค่าระดับหนึ่งนะครับที่ยอมรับได้ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและและสิ่งมีชีวิตนะครับตัวเลขก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่ง เบคเคอเรลต่อกรัมอย่างเงี้ยครับเป็นค่ามาตรฐานดังนั้นสมมติถ้าเรามีการพบว่ามีการปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด
อืมค่ะ ค่ะ
ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยแล้วถ้ามันมีค่าไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง เบคเคอเรลต่อกรัมเนี่ยมันก็คือเป็นเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้อยู่แล้วแหละว่า
ค่ะ
มันมันถูกปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมได้อันนี้เราพูดตามข้อกฎหมายนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งถามว่าปริมาณตรงนี้มันส่งผลกระทบไหมมันเป็นปริมาณที่ที่ทาง ไอ เอ อี เอ แนะนำมานะครับว่าจริงๆแล้วมันคำนวณมาจาก ปริมาณรังสีที่จะแผ่ออกมาจากการเปิดเปื้อนนั้นนะแล้วจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตเนี่ยซึ่งในระดับที่การปนเปื้อนในระดับที่เป็นเบคเคอเรลต่อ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 น้ำหนักเนี่ยต่อกรัมเนี่ยนะครับคือถ้ามันปนเปื้อนมากรังสีที่แผ่ออกมามันก็มากนะครับปนเปื้อนน้อยรังสีที่แผ่ออกมามันก็น้อยเพราะฉะนั้นอันนี้เขาคำนึงถึงโดสทางรังสีที่ได้รับจากภายนอกนะครับซึ่งตัวเลขมันก็ออกมาว่าประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่ง เบคเคอเรลต่อกรัมเนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบใดๆในลักษณะที่เป็นระบบนิเวศหรือว่ากับประชาชนที่ที่อยู่บริเวณตรงนั้นอันนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไป
ค่ะ
เเก็บตัวอย่างดินเก็บตัวอย่างน้ำนะครับแล้วไปวิเคราะห์นะครับแล้วไปเข้าห้องแลบที่มีปฏิบัติการตรวจวัดรังสีที่ความเข้มข้นต่ำมากๆแล้วปรากฏว่าไปเจอซีเซียม
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็จะเกิดก็จะบอกว่าเฮ้ยมัน
ค่ะ เอ๊ะ มันปนเปื้อนมาหรือเปล่า
เออมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมาจากเหตุการณ์นี้หรือเปล่า อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่อันนี้มีมีข้อมูลพื้นฐานที่อยากจะ แทรกนิดนึงนะครับว่า
ค่ะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการปนเปื้อนซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดใน สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมันมีอยู่บ้างแล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
หลายหลายสิบปีก่อนเนาะที่ที่มีการทดลองอาวุธนิวเคลียร์อย่างเงี้ยมีการ
ค่ะ ค่ะ
จุดระเบิด
อาจารย์เริ่มไปไกลแล้วนะคะจะไป
อ่าไม่คือจะบอกว่าคืออาจจะมีการพบการปนเปื้อนซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยที่ดินต่างๆด้วย
อาวุธนิวเคลียร์แล้วนะคะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวขอขยายความนิดนึงนะคะจริงๆแล้วปกติซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเราจะไม่ใช่เป็นไอโซโทปรังสีในที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติใช่ไหมคะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเอ่อเรียกว่าอะไรนะไอโซโทปธรรมชาติของซีเซียมนะคะแต่เนื่องจากว่าเนี่ยมันจะเป็นพวก
ครับ ใช่ครับใช่ ครับ
product ผลผลิตที่เกิดจากการอะไร
เราเราสามารถเราสาเราสามารถเจอเจอซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดในตัวอย่างสิ่งแวดล้อมได้นะครับไม่ใช่ว่า
ทดลอง ค่ะ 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 ค่ะมันก็จะอยู่ในค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
ถ้าตรงไหนไม่ปนเปื้อนจากเหตุการณ์ที่ปาจีนจะต้องเป็นศูนย์เลยไม่ใช่นะคุณอาจจะเจอซีเซียมที่เป็น background ในธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าจากการที่เขามีการทดลองระเบิดนิวเคลียร์มันออกสู่ชั้นบรรยากาศ
อ่าใช่ค่ะในธรรมชาติเรา ค่ะค่ะ โอเคค่ะค่ะ
มันมีการแพร่กระจาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตกสู่สิ่งแวดล้อมอันนี้ต้องให้เข้าใจก่อนเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าอาจจะมีหน่วยวิจัยต่างๆไปเก็บตัวอย่างมาจากที่ต่างๆแล้วมาวัด
อืม ก็ ค่ะคือสรุปง่ายๆคือเราเราอาจจะเจอได้แต่มันไม่ใช่มาจากการแพร่กระจายฟุ้งกระจายจากเหตุการณ์นี้นะคะในประเทศไทยค่ะค่ะค่ะ
เจอได้ ใช่ต้องทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อนที่จะตื่นตระหนกว่าเอ้าทำไมเจออยู่ตั้งไกลยังเจออย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าไปสร้างความตื่นตระหนกกันครับ
ค่ะ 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 ค่ะก็ตอนนี้สถานการณ์ของเรานะคะเราก็ไม่ได้ฟุ้งกระจายไปใช่ไหมคะฝุ่นเหล็กของเราตรงนี้ค่ะก็คือจากระบบ process ของการหลอมนะคะถ้าเกิดกรณีว่า มันเกิดมีการฟุ้งกระจายนะคะทราบว่าอาจารย์สมบูรณ์ได้ทำการ simulation แบบจำลองสถานการณ์ขึ้นมาในกรณีที่ worst case ที่สุดมันมีการฟุ้งกระจายเข้าไปในบรรยากาศเราเนี่ยค่ะมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็ต้องเรียนอาจารย์ปัญญาที่อาจารย์ปณีกล่าวนะครับโดยทั่วไปเราไม่คิดว่ามันจะฟุ้งออกมาได้นะครับมันเป็นระบบปิดแล้วมันก็มีระบบกรองพวกฝุ่นโลหะนะงั้นชาวบ้านถ้าเกิดเขาไม่มีเขาคงชาวบ้านรอบๆคงจะอยู่กันไม่ได้นะเช่นเดียวกันไอ้รังสีหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยถ้ามันฟุ้งมาเป็นรูปฝุ่นหรือเอาไปสู่บรรยากาศเนี่ยมันก็ โอกาสเกิดขึ้นน้อยแต่คำถามที่ดีก็คือทางคณะวิจัยเราก็คือว่าถ้าแล้วถ้ามันฟลุกหนึ่งในล้านออกออกมาได้
ค่ะ
คำถามก็คือมันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับซึ่งโดยปกติแล้วใน ในเชิงวิศวกรรมนิวเคลียร์เนี่ยนะครับ เราก็มี field ที่เรื่องเรื่องเกี่ยวกับการประเมินปริมาณรังสีรั่วไหลนะครับจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไปสู่ธรรมชาติว่าในกรณีที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าเคสแบบไหนก็ตามตัวอย่างเช่นเชอร์โนบิลตัวอย่างเช่นฟุกุชิมะลักษณะแบบนั้นมันมีการฟุ้งออกมาชัดเจน
ค่ะ
นะมีภาพถ่ายยืนยันชัดเจนนะครับแต่กรณีเราไม่มีแต่เราก็ยังอยากรู้ว่าถ้ามันออกมาได้แล้วเนี่ยมันจะไปได้ถึงขนาดไหนนะครับก็เลยทางทีมวิจัยของผมก็เลยลองใช้โปรแกรมคำนวณนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้กันทั่วไปในการประเมินปริมาณรังสีรั่วไหลนะครับโดยใช้ปริมาณตั้งต้นก็เป็นปริมาณรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่อยู่ในซอสนะครับที่เขาใช้เนี่ยนะครับซึ่งคำนวณปริมาณคร่าวๆว่าปัจจุบันน่าจะมีความแรงรังสีอยู่ในระดับประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลลิคูรีนะครับเป็นสารตั้งต้นนะครับแล้วก็สมมุติว่าเอ๊ะถ้ามันถูกปล่อยลงไปที่บรรยากาศบรรยากาศโดยตรงนะครับมันจะ ไปได้ไกลขนาดไหนและปริมาณมันจะเปลี่ยนแปลงตามระยะทางยังไง
ค่ะ
นะครับก็เอาข้อมูลเหล่านี้นะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลวันที่เขาคิดว่า เขาจะเข้าไปหลอมจริงๆวันที่หลอมก็ไม่ชัดเจนนะฮะเขาก็บอกว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ถึงประมาณวันที่สองมีนาวันที่หลอมเราก็ไม่ชัดเจนนะครับแต่อะไรก็ตามเราก็ใช้ข้อมูลเบื้องต้นว่าถ้าประมาณเป็นวันที่สองล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าลมในช่วงเดือนมีนากุมภาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเราไม่ได้มีฝนนั้นสภาพภูมิอากาศมันไม่ได้เปลี่ยนมากนั้นจากการเลือกตัวแทนวันใดวันหนึ่งมันก็พอจะ
ค่ะ
represent ว่ามันจะไปถึงระดับไหน นะครับซึ่งผลการคำนวณมันก็ออกมาว่า ปริมาณรังสีเนี่ยมันก็มันก็แพร่กระจายออกมานะครับแต่ว่าอยู่ในปริมาณที่ต่ำมาก
ค่ะ
นะตอนที่เราคำนวณเราก็คำนวณแค่ประมาณห้าสิบกิโลเมตร
ค่ะ
นะครับ ที่ระยะประมาณสักร้อยร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรจากโรงงานเนี่ยมันก็ลดลงต่ำกว่า สิบกำลังลบสามนะครับ มิลลิซีเวิร์ต
ค่ะก็เป็น
โดยปกติเท่าที่เราทราบกันว่าประชาชนถ้ามันจะระดับปลอดภัยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลลิซีเวิร์ตนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งในประมาณพันเท่า นะครับถ้าหนึ่งในพันเท่าพันเท่าเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากนะแค่ระยะร้อยร้อยเมตรนะฮะแต่ถ้าออกไปห้าหนึ่งกิโลเมตรสองกิโลเมตรจนถึงห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยมันไปที่หนึ่งต่อหมื่นหนึ่งต่อล้านเท่า
หนึ่งในพันนะฮะ
งั้นถ้าดูจากตรงนี้แล้วจากข้อมูลที่เราได้เราก็คิดว่าในกรณีที่มันซีเวียที่สุดหรือว่ารุนแรงที่สุดที่จะเป็นไปได้เนี่ยผลกระทบเชิงรังสีที่ไปถึงประชาชนมันแทบจะน้อยมากๆเทียบเท่าระดับที่อาจจะมีอยู่ใน background อยู่ปกตินะครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุปที่ได้จากการประเมินเบื้องต้น อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกว่าโปรแกรมมันไม่มันไม่รู้ว่ามันถูกผิดหรอกมันก็ขึ้นอยู่ว่าข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปเนี่ย ใส่อะไรให้มันนะครับเราก็พยายามใส่ค่าที่เราคิดว่าเป็นไปได้สูงสุดเข้าไป นะครับนั้นแต่ถ้าดูภาพรวมการประเมินคร่าวๆจากการคำนวณนะครับซึ่งมันก็ช่วยลดลดระยะเวลาการการวัดการอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าถ้าไปวัดก็ต้องตามไป track กันทุกจุดแล้วเราก็ไม่รู้จุดไหนจะเป็นยังไงบ้างนะครับงั้นคำนวณมันก็ช่วยให้เรามองภาพเบื้องต้นให้เข้าใจก่อนว่าโอกาสในการที่มันจะแพร่กระจายรังสีเนี่ยมันมีผลกระทบต่อประชาชนหรือเปล่านะครับซึ่งโดย ทั่วไปจากผลที่ได้มาตอนนี้เนี่ยก็คิดว่า มันมันแทบจะไม่มีผลกระทบใดๆต่อประชาชนนะครับเท่าที่สรุปได้จากการ การทำวิจัยการการการคิดเรื่องนี้นะครับ
ก็อาจารย์ทำมาก็เห็นตัวเลขว่ามันน้อยมากๆสิบยกกำลังลบสามมิลลิซีเวิร์ตก็ประมาณไมโครซีเวิร์ตเลยใช่ไหมคะระดับนั้นเพราะว่าตอนนี้เราที่อยู่กันเนี่ยเราก็ได้รับรังสีจากธรรมชาติอยู่แล้วนะคะอยู่ในออเดอร์ประมาณสักสอง สองจุดห้ามิลลิซีเวิร์ตต่อปีใช่ไหมคะก็อย่าอย่านึกว่าเราเอ๊ะเราไม่อยากสัมผัสกับรังสีเลยนะคะมันมีอยู่แล้วในธรรมชาตินะคะ ค่ะทีนี้เราก็ได้ฟังผลการจำลองนะคะของอาจารย์สมบูรณ์มาเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยแต่เนื่องจากอาจารย์จเด็จได้มีการทางทางภาควิชาเราใช่ไหมคะได้มีการลงพื้นที่นะคะไปตรวจบริเวณนั้นไปตรวจวัดปริมาณรังสีบริเวณนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยไหมคะ
อ๋อครับก็
ค่ะ
ในส่วนของการออกภาคสนามใช่ไหมครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ
ค่ะ
สาธารณะกับประชาชนโดยรอบที่มีความกังวลว่า
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะมีการฟุ้งกระจายออกไปนะครับก็คือของอาจารย์ สมบูรณ์เนี่ยก็คือพูดถึงเรื่องการจำลองทางคณิตศาสตร์นะว่ามันอาจจะไปไม่ถึงหรอกเขา
ค่ะ
เรียก
worst case ด้วยนะคะ เป็นกรณีที่แบบว่าค่ะ
worst case ด้วยแต่อันนี้มันอยู่ในระบบปิดมีการ
ค่ะค่ะ
ระบบดักจับฝุ่นด้วยอะไรด้วยนะครับแต่เพื่อความสบายใจนะครับของประชาชนโดยรอบว่าเออมันไม่มีการปนเปื้อนจริงแล้วก็ลงพื้นที่นะครับ ก็ไปทำการตรวจวัดโดย วิธีการเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมี เป็น detector เป็นหัววัดรังสีที่มีความไวถึงสูงมากๆนะครับไปไปวัดระดับรังสีก่อนว่ามัน อยู่ในระดับที่สูงกว่า background มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเราพบจุดที่มันมีระดับรังสีสูงกว่าปกตินะครับแล้วก็ทำการวัดละเอียดอีกทีนึงนะครับวัดละเอียดอีกทีนึงก็อาจจะทำระบบ spectro ขึ้นมานะครับมันก็จะมีระบบสกรีนก่อนนะครับแล้วก็ตรวจวัดละเอียดนะครับแต่ว่ามันเป็นการวัดโดสทางรังสีแกมมาที่ออกมาจากซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดสมมุติถ้ามีการปนเปื้อนนะครับแต่นี้การวัดเนี่ยมันจะมีกัมมันตรังสีจาก
ค่ะ ค่ะ
ไอโซโทปที่อยู่ในธรรมชาติด้วยปนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูสเปกตรัมของมันนะครับว่า
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
มันมีตัวที่บ่งชี้การปนเปื้อนซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดด้วยหรือเปล่าคือถ้าเราวัดรังสีเนี่ยเราเจออยู่แล้วจากธรรมชาตินะครับบางทีมันอาจจะแบบแยกไม่ออกต้องวัดด้วยวิธีทำสเปกตรัมวัดสเปกตรัมทำ spectrometry ขึ้นมานะครับจากนั้นสมมุติว่าเราเราพบว่ามันอาจจะมี มีการปนเปื้อนสมมตินะครับสมมุตินะครับนะครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยนะครับหรือหรือว่าเราจะไม่พบก็ได้แต่ว่าขั้นตอนต่อมาที่ต้องทำก็คือการเก็บตัวอย่างการเก็บตัวอย่างอาจจะเป็นตัวอย่างดินนะครับตัวอย่างฝุ่นนะครับที่อาจจะมีการ กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ตรงที่เราสนใจที่จะไปวัดเนี่ยนะครับกับห้องเข้าห้องแลบเพราะว่าที่ห้องแลบเนี่ยจะมีระบบตรวจจับรังสีที่ความไวสูงมากๆนะครับเพราะว่ามันสามารถตัดค่า background ทิ้งออกหมดเลยนะครับให้เหลือแต่รังสีที่มาจากตัวอย่างของเรา
ค่ะ
นะครับตรงนั้นก็จะมาวิเคราะห์ดูนะครับว่ามีปริมาณการปนเปื้อนซีเซียมอยู่มากน้อยแค่ไหนแต่อย่างที่บอกนะครับว่า มันมันจะมีบ้างอยู่แล้วล่ะตามธรรมชาติของของเขาที่มันมีสะสมมานานแล้วนะครับแต่ว่า ต้องอยู่ต้องดูว่าในเกณฑ์ที่ที่ทางกฎหมายกำหนดเนี่ยมันมันเกินหรือเปล่าถ้าเกินก็เป็นมันคงไม่ได้มาจากธรรมชาติละนะครับมันน่าจะมาจากการ ปนเปื้อนมาจากที่อื่นนะครับแต่ก็ยังยังตอบไม่ได้นะว่ามาจากจากโรงหลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับมันก็ต้องไปวัดหลายๆจุดแล้วก็ทำ contour ทำ distribution ของมันอะไรแบบนั้นนะครับก็การการออกไปภาคสนามตรงนั้นก็ต้องต้องสุ่มหลายหลายหลายจุดหน่อยนะครับแต่ว่าล่าสุดที่ที่ผมไปมาเนี่ย เนื่องจากว่ามันมีผู้ประกอบการที่กังวลใจนะครับแล้วก็เขาจะมีอีเวนท์ที่มีประชาชนเข้าร่วมงานเยอะอันนั้นก็เลยเป็นงานเร่งด่วนที่ต้องไปวัดให้เขาก่อนนะครับก็ทำอย่างที่บอกก็ไม่พบเลยนะครับไม่พบการปนเปื้อนรังสีเลยบังเอิญว่ามันเป็นบริเวณพื้นที่ที่เป็นแบบเป็นชายหาดด้วยของจังหวัดหนึ่งนะครับเขาเขากังวลใจเพราะข่าวที่ออกมาคือบอกมันไปไกลมาก
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็จะมีอีเวนต์มีทั้งเด็กทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยกังวลนะครับก็ก็พบว่าไม่ไม่ไม่พบการปนเปื้อนของซีเซียมเลย
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นตัวอย่างดินแบบในพื้นที่แบบ ที่เป็นดินเพาะเพาะปลูกก็อาจจะเจอก็ได้แต่อย่างที่บอกนะฮะว่าเดี๋ยวเผื่อห้องแลบปฏิบัติการอื่นไปไปเก็บตัวอย่างมามาวัดดูแล้วเอ้าทำไมเจอซีเซียมอะไรออกข่าวกันมาวุ่นวายไม่ใช่นะมันต้องมีเบสอยู่มันนิดนึงอยู่แล้วนะครับ
อืมก็บอกว่าเจออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
ชี้แจงไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ได้ความรู้ในเรื่องของการตรวจวัดตัวอย่างนะคะ
ครับ
ในตัวอย่างธรรมชาตินะคะก็เราก็ต้อง
ใช่ครับ
พิจารณานะคะแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยวัดปุ๊บเจอปุ๊บเออใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก่อนที่เราจะปล่อยข่าวออกไปนะคะเพราะว่ามันเกิดสามารถที่จะเกิดความเสียหายให้กับคนในพื้นที่นะคะพอมันข่าวที่มันเป็นในแง่แง่ร้ายแง่ลบอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราจะแก้ข่าวมันค่อนข้างที่จะยากมากเลยเป็นที่มาของการพูดคุยในวันนี้นะคะว่าทางภาควิชาเราก็เข้าใจของสถานการณ์นะคะว่าการที่เราไป
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
พูดกันในความน่ากลัวนะคะเรื่องของสารกัมมันตรังสีมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยกันนะคะแบบตรงนี้เราก็ถือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่อยากให้ใครใครก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะแต่เนื่องมาจากที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยค่ะเราคิดว่าเรามีข้อเรียนรู้กัน
อืม
จากเหตุการณ์นี้ไหมคะอาจารย์
ครับคือคือที่ผ่านมานะครับมันก็ เริ่มมีข่าวเพิ่มมากขึ้นครับเกี่ยวเรื่องของการอย่างแรกคือการสูญหายของ ต้นกำเนิดสารรังสีพวกนี้นะครับหรือ
ค่ะ
การสูญหายหรือมีการใช้งานผิดประเภทหรือมี อะไรล่ะได้รับรังสีผิดปกติ
ค่ะ
นะครับคือส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่าการสื่อสารมันเร็วขึ้น
อืม
มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ข่าวพวกนี้มันก็ออกมาถึงตัวชาวบ้านมากขึ้นแต่ประเด็นที่น่าจะเป็นปัญหามากกว่าก็คือมีการใช้งานสารรังสีเพิ่มมากขึ้นด้วยทั้งในภาคอุตสาหกรรมและก็ในภาค อื่นๆนะอุตสาหกรรมกับการแพทย์เนี่ยน่าจะมีเยอะมากนะครับก็จริงๆแล้วก็มีความกังวลเกี่ยวเรื่องพวกนี้มามาพอสมควรแล้วมาเป็นเวลานานแล้วนะครับแต่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ชี้เห็นว่ามันมีความสำคัญนะถึงตอนนี้คือผู้ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยนะครับที่มีการใช้สารรังสีคือต้องเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้นะจริงๆในบ้านเราเนี่ยนะมันก็มีกฎหมายการใช้ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสีเนี่ยครับซึ่งเราเรียกว่า อาร์ เอส โอ เนี่ยนะครับ ก็ กฎหมายบังคับอยู่แล้วว่าถ้าคุณมีการใช้งานสารรังสีหรืออุปกรณ์ทางรังสีหรือ
เราต้องขอใบอนุญาตด้วยนะคะต้องขออนุญาตด้วยค่ะค่ะ
ต้องขออนุญาตต้องมีการจัดจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ อาร์ เอส โอ เนี่ยมาเป็นผู้ดูแล
ค่ะ
ผู้ให้ความสำคัญกับหรือต้องมีการตรวจสอบนะครับอย่างในเคสที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยก็เห็นชัดเจนว่ามันติดตั้งมา
ค่ะ
ยี่สิบ ปีไอ้ยี่สิบ ปีก่อนที่มันเริ่มติดตั้งตอนนั้นเนี่ยไอ้ความกังวลอะไรพวกนี้มันมันคนละเรื่องกับในปัจจุบันเพราะฉะนั้นในอดีตเนี่ยติดตั้งแล้วก็ก็ก็แล้วกันก็จบ นะครับแล้วก็ไม่ได้อาจจะได้มีการดูแลรักษาคือดูตามสภาพรู้ที่เห็นนะครับมันผุมากเลยนะครับไม่อาจจะไม่มีการดูแลรักษาจะเท่าที่ควรตอนนี้ก็
ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะใช้สารรังสีเนี่ยเราควรจะต้องมีการ ดูแลควบคุมนะคะ
อืม
แน่นอนนะครับก็คือ
ติดตามอยู่นะคะ
ดูแลควบคุมให้มันอยู่ในสภาพที่
ค่ะค่ะ
สภาพปลอดภัยนะครับใช้งานได้
ปลอดภัย ครับ ใช่
ค่ะ
นะแล้วถ้าเกิดโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือถ้า ไม่แค่เฉพาะว่าปลอดภัยใช้งานได้ถ้ามันเคลื่อนออกจากที่ตั้ง
ค่ะ
อืม
นะครับถ้ามันเคลื่อนออกที่ตั้งหลุดออกที่ตั้งคือจะเคสบอกมันหลุดมานะครับแล้วหลุดลงมาเนี่ย
ครับ
กี่วันแล้วก็ไม่รู้ก่อนจะมาแจ้งว่ามันหลุดมาแล้วหายไปแล้ว
อืมครับ
ในความเป็นจริงก็คือถ้าคุณติดตั้งพวกนี้คุณคุณต้องติดตามเสมอว่าขณะนี้มันยังอยู่กับที่หรือเปล่า
ค่ะ
มีการเคลื่อนย้ายไหมนะครับปริมาณที่เหลืออยู่คือเท่าไหร่
แล้วแล้ว แล้วคนที่อยู่รอบข้างถ้าเวลาเห็นอะไรหล่นลงมาเขาต้องรู้ว่ามันเป็น
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าไอ้ประชาชนเนี่ยควรจะได้รับความรู้
วัสดุนะคะวัสดุกัมมันตรังสีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ใช่
ที่
ค่ะ
อย่างน้อยพื้นฐานนะครับ
ไอไอสัญลักษณ์ใช่ไหมคะสัญลักษณ์ทางรังสีเรานะคะค่ะ
ใช่ นะครับแล้วไม่ใช่ก็เรื่องอย่างเดียวนะครับไอ้สัญลักษณ์อื่นๆสัญลักษณ์
ค่ะ
Wi-Fi สาร
ค่ะ
Wi-Fi สารเคมี
อืม
ค่ะ
นะไอ้พวกสารต้องห้ามทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
คือหลายหลายคนยังไม่รู้เลยว่าไอ้ไอ้สัญลักษณ์ไอ้ว่าไอ้ตัวนี้คือสารชีวภาพที่เป็นอันตรายเนี่ย
ใช่
ค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงสัญลักษณ์ตัวนั้นหน้าตายังไง
ค่ะ
ใช่
นะส่วนใหญ่รู้โอเคหัวกะโหลกไขว้โอเคอันนั้นอันตราย
อันนั้นนะ
แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าเป็นสารเคมีเฉยๆเนี่ย
ใช่ อืม
ค่ะ
นะซึ่งโดยตัวมันความหมายมันเองก็คือคุณก็ไม่ควรเข้าใกล้อยู่แล้ว
ค่ะ
สัญลักษณ์หน้าตายังไง นะ
แล้ว
เพราะไอ้พวกนี้แต่คือเป็นสิ่งที่ต้องต้องเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะก็ทีนี้เวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะไม่ทราบว่าวิทยากรท่านใดมีอะไรอยากจะเสริมทิ้งท้ายไหมคะ
ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมในส่วนของอาจารย์สัญชัยอาจารย์สัญชัยอาจจะมองอ่าก็จะมองในในเรื่องของ
ค่ะ
ผู้ใช้ซีเซียมสามเจ็ดเนี่ยนะครับว่าจะต้องดูแลมันยังไงไม่ให้มันหายไปจาก
ค่ะ
จากตัวที่ตัวเองใช้อยู่นะครับนี้ผมจะขอเสริมในส่วนที่หลังจากที่มันหายไปแล้วสมมุตินะมันมันหลุดหายไปหรือว่าอะไรขึ้นมามีการโจรกรรมหรือว่าการขโมยเข้าไปแล้วเนี่ยความเสี่ยงก็จะไปตกอยู่ที่บรรดาพวกโรงงานรับซื้อเหล็กรีไซเคิลที่จะหลอมเหล็กตรงเนี้ยบทเรียนทุกวันนี้นะที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้นะครับเราเราจะมีบทเรียนตรงนี้ไปไปวางแผนการป้องกันอะไรยังไงบ้างนะครับก็โรงงานเหล็กขนาดใหญ่ที่มีการรับซื้อเหล็กเศษเหล็กเข้าไปเนี่ยนะครับควรจะมีระบบตรวจจับรังสีในเบื้องต้นก่อนนะครับนะครับคือวัตถุดิบที่เข้าไปเนี่ยนะครับมันอาจจะมีแบบการหลุดของไอ้ตัว ต้นกำเนิดรังสีอาจจะเป็นวันนี้เป็นซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดแต่วันข้างหน้าอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้อาจจะเป็นโคบอลต์หกสิบอะไรก็ได้ที่เขาใช้ในอุตสาหกรรมมันมีโอกาสที่จะเล็ดลอดหลุดติดเข้าไปได้เพราะว่ามันอยู่ใน shielding container ที่มีน้ำหนักอะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันมันมีราคา
คือนอกจากคนที่ใช้งานต้องระวังแล้วแล้วก็พอสุดท้ายปลายทางเส้นทางมันส่วนใหญ่จะไปที่โรงงานหลอมเหล็กใช่ไหมคะค่ะค่ะ
นะครับ ครับ มันจะไปจบที่ตรงนั้นใช่ใช่งั้นไอ้ความเสี่ยงก็จะไปตกที่โรงงานหลอมเหล็กนั้น
ใช่
เอ่ออย่างที่บอกก็คือถ้ามีเครื่องตรวจจับรังสีเนี่ยวัตถุดิบที่เข้ามานะครับอันนี้อย่างที่ผมอาจจะพูดตั้งแต่ต้นว่าบางครั้งมันอาจจะต่อให้มีเครื่องตรวจจับเนี่ยแล้วมันมีการกำบังของตัวเหล็กจากตัวอื่นๆเนี่ยแล้วทำให้อาจจะวัดไม่เจอเนี่ยสมมุติว่า
ค่ะ เออเนาะใช่ค่ะค่ะ
โชคร้ายนะครับมันถูกหลอมไปกับเหล็กด้วยเนี่ยนะครับแต่เรามีเครื่องมือนะครับตรวจจับรังสีหลังจากไม่ว่าจะเป็น finish product อาจจะเป็นเหล็กที่ ได้ออกมาจากการหลอมแล้วหรือ
หลอมเสร็จแล้ว
by product ที่เป็นพวกฝุ่นหรือสแลกอะไรต่างๆที่ได้จากการหลอมเนี่ยเราเราสามารถตรวจวัดมันได้อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ ผ่านกระบวนการ process ทางการผลิตไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็โอเคมีการตรวจวัดรังสีที่เหล็กนะครับเอาโอเคระดับรังสีไม่มีการปนเปื้อนตรวจวัดรังสีพวกฝุ่นสแลกที่ได้จากการหลอมเหล็กเนี่ยเราก็จะพบว่าเฮ้ยทุกอย่างมันมันปกติถ้าไม่มีการหลอมแต่ถ้าเกิดมันพบว่ามีการปนเปื้อนขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันมันไม่ออกไปข้างนอกโรงงานละมีการแจ้งสำนักงานปรมาณูให้เข้าไปดูแลว่าพบการปนเปื้อนคือเราอย่ามองว่าโรงงานหลอมเหล็กเขาทำผิดนะคือตัวเขาเองได้รับผลกระทบมากมายเลยแหละเป็นความโชคร้ายของเขานะครับเพราะว่าจะแจ้งปสปสก็เข้ามาดูแลเพราะมันจะไม่มีเหตุการณ์อย่างที่บอกว่าส่งฝุ่นไปที่นู่นที่นี่โดยที่เขาก็ไม่รู้นะครับเพราะ บทเรียนตรงนี้นะครับอย่างให้กับโรงงานหลอมเหล็กเนี่ยคุณควรจะมีเครื่องตรวจจับรังสีไว้สักเครื่องนึงนะครับเอาไว้ตรวจเช็คนะครับทั้งวัตถุดิบนำเข้าและพวกบรรดา
ค่ะ
finish product หรือว่าเป็นพวก by product ที่เกิดขึ้นจากจาก process หรือกระบวนการของคุณเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้มันไม่เกิดอะไรที่มันมันบานปลายออกไปนะครับ
ค่ะค่ะก็วันนี้เราก็มาให้ข้อแนะนำนะคะว่าว่าเราจะมีการป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกนะคะค่ะแต่ทีนี้เรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันการปนเปื้อนตรงนี้เราก็จากการลงพื้นที่ตรวจวัดนะคะก็ปลอดภัยนะคะจากการทำแบบจำลองนะคะผลประเมินก็ปลอดภัยนะคะค่ะตอนนี้ก็คิดว่าเราสามารถคลายกังวลได้บ้างนะคะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณวิทยากรจากภาควิชาวิศวกรรมนิวเคลียร์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมากค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับสวัสดี
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ